ปิดประตูหลังดีกว่าไม่ชอบเลย
ใช่วันนั้นละกันนะ
เฮ้ยมันยิงประตูพังว่ะไอ้เหี้ยมันพังประตู มันพังประตูอ่ะพี่น้อง
มาหลังตัวหนึ่ง
ดูดูให้หน่อยนะ
เหมือนจะไปเอว่ะ
ไปเอเหรอไปดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้ยเอ้ย
กูแค่บอกว่าเหมือน
โอ้ยมันก็เกินบางทีอ่ะ กูไม่เล่นแล้ว
ทำไมฝั่งทำไมฝั่งเขาแบบทำไมฝั่ง
กูจะไปเล่น กูจะไปเล่น Roblox ต่อละ
กูเล่นชิวๆเลยนะ
Last round in the half.
เออเล่นชิวเลยเล่นเล่นไงก็ได้ของมึงอ่ะ
กูเล่นชิวๆนะ ไอ้กูจับแฟนทอมเลย
อย่าให้กูจับมีดนะเว้ยกูไล่แทงแม่งให้หมดทุกคนอ่ะ
เออเคนตั้งดีๆหน่อยสิลูกเดี๋ยวพ่อตีตูด
เคนมึงตั้งตรงเนี้ยเนี่ยตั้งตรงเนี้ยแล้วก็เชื่อมไปตรงเนี้ยประมาณตรงเนี้ย เออแต่นี่มันก็ต่ำเกิน
เฮ้ยตัวน้ำตัวน้ำมึงมึงโผล่มึงโผล่ไปหน่อยเหมือนเหมือนให้มันรู้แค่ว่าฝั่งมึงแบบ
อะแจ๊ะ กู ไอ้เหี้ยไม่คุยแล้วไอ้เหี้ยแม่ง บอกให้กูโผล่ไปกูตายเลยไอ้เหี้ย
กูแค่บอกให้โผล่ไป กูแค่บอกให้โผล่ไป
ก็โผล่ไปแล้ว ผมโผล่ไปแล้ว แล้วมีใครทำอะไรไหม
Run.
ทวงคืนความยุติธรรมให้กูเลย
โอ้ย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 
ทวงคืนความยุติธรรมไม่ได้กูจะ
โอ้ยตูดกู
จับมึง เอ้าก็
เฮ้ยโดนเฮ้ยช่วยด้วย
ก็บลายนี่บลายแล้วก็วิ่งไปเออ
มึงก็ใจเย็นๆดิ
เอาเฮ้ยโดนล็อกดาวน์ล็อกดาวน์โดนทำลาย
กังถวาย
มาตอนไหน
พวกลือนี่ไม่ได้เลยนะเนี่ยโอ้โหทำให้อ้วนผิดหวังเลย
I've got your trail.
ลื่ออ่ะตายคงแรกเลยอ่ะอ้วกแค่บอกให้เช็คอ่ะลื่อกะลีกจริงๆเลย
นี่คิดจริง
Last player standing.
กูไม่เล่นแล้ว
เชนเชนเชนมึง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 กดกล้องไปที่ต้นไม้ดิฮัลโหลน้องเคนเอ้ย
ต้นไม้กูทำไม่เป็น
มึงก็ยิงดีนั่นน่ะตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะ
ยิงบ่ได้ยิงบ่ได้
ตั้งตั้งสไปเร็วตั้งสไปเร็ว อุ้ยไอ้เหี้ยจะตาย หาที่อยู่อย่างเหมาะสมก่อน
เรา เรากระตุกอะนะเธอ
ไม่เป็นไรนะอุนเตอร์
โอ้โห จอสว่างไอ้เหี้ยกูนึกว่ากูบวชอยู่
ไอ้ที่อยู่หลังเหรอ
อยู่หลังตัวหนึ่งตัวเดิมอ่ะ
อุ้ย
Last player standing.
อุ้ยอยู่ขวาก็มีหลังก็มีคือกูมีสิทธิ์มีเสียงอะไรที่จะพูดไหม
มันมี
คุณ คมมาก
ไอ้ยากูเชื่อเกิดเลย
ไม่เคยเห็นมีใครคมขนาดนี้มาก่อน
เพราะถ้ากูเอาจริงแล้วเดี๋ยวมันจะหาว่าโปร
เอาดิเอาจริงเลย
ไม่เอา เอาเก็บดิเก็บสองเก็บสาม
ตัวเจี้ยนี่บ่อย
เฮ้ยไอ้เหี้ยอารามมาพอมึง
รู้จักดูที่ตีนกันบ้างไหมครับพี่น้อง เช็คตรงนู้นหน่อยก็ได้มั้งพี่น้องสโมกไอ้เหี้ย
โอ้ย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 ไอ้เหี้ยรถกระป๋องรถกระป๋องวะ กูกลัวแล้วกูไม่อยากเล่นละ
มัน
ว้า โอ้ยกูจะปวดหัวแล้วเลขแล้วคีย์บอร์ดกูกดไม่ค่อยติด
ตรงนี้ตรงนี้
There.
เลย
ตรงนี้หนึ่งตัวตรงนี้หนึ่งตัวกันไว้ไอ้น้องบอกแล้วพี่บอกแล้วตรงทุกอย่าง เป็นไงตรงไหม
ตรงข้ามไอ้เหี้ย
One enemy remaining.
ระวัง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 
หลังหลังกำแพงหลังกำแพงแฟดแฟดแฟดปล่อยแฟด
ไอ้นุ่มไอ้นุ่มไอ้นุ่ม
กูแฟดเออไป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 แฟดอีกรอบแฟดอีกรอบ
ว้าว
แฟดอีกรอบแฟดอีกรอบบอกให้แฟดอีกรอบ
มันมาตรงนี้มันมาตรงนี้
ไม่ฟัง มันมาด้านหลัง
ไอ้เคนดู
มันไม่ไปหรอกมันอยู่ด้านหลังอะเชื่อกูดิอ่ะไม่เชื่อกู ไม่เชื่อกูเสียตูดนะไม่เชื่อกูเสียตูด
ต้องเสียด้วยเหรอวะ
Reload.
เตรียมตัวนะเตรียมตัวนะเดี๋ยวเดี๋ยวกู
Reloading. Reload.
ไม่ต้องห่วงนะโอเมนฉันจะสานต่อให้นายเอง
เฮ้ยมีตัวมาหลังตัวหนึ่ง
ตายระเบิด
มึงก็ตั้งสิ
One enemy remaining.
โอ้ยอยู่ด้านบนอยู่ด้านบนอยู่ด้านบน เรียบร้อย
เอาไปหาอะไร
มันถ้าเอาถ้าเราจากการคำนวณนะครับตอนนี้เรน่ามีโอกาส
เอาระเบิดไปตั้งครับ
ที่จะมาอยู่ตรงนี้นะครับแต่เราก็ต้อง
Careful here.
การตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ
Careful here. We win, we survive.
มันจะมีเป้ามา ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับข้างบนหนึ่งตัวนะครับตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ
Careful here. Careful here.
หนึ่งสองสามสี่โอ้ห้าตัวห้าตัวครบเลยนะเนี่ย
เพราะฉะนั้น ไอ้ตรงนี้แค่เช็คเฉย
Reloading.
สามสองหนึ่ง
Inside.
เอาไปกดหนักมา
Reload.
เอามาดิ เฮ้ยเรด้าเรด้าเรด้าอยู่ซ้าย
ๆเป้ากู ถวายดวงใจเพื่อกู
ตรงนั้นน่ะนะ
ตั้งไปเลย
One enemy remaining.
ตั้งไปเลยเดี๋ยวกูจัดการให้
มึงคุมไฟให้กูสิ
But planted.
เฮ้ยมึงอยากกระตุกตอนนี้ดิ
หลบหลบไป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 
โคตรเหี้ยเลย
กูจะแฟตโอ้โห
โอดินวะ เอ้ย
Reloading.
อะไรสักอย่างนึงอะลืมชื่อแล้วปืนมันก็เป็นปืนกล
ตายตายซะ รถเสียงรถเสียงรถกำลังมารถชึกชักชึกชัก ดันรังดันรัง
I rotate, I rotate. I go A, I go A.
ไอ้เหี้ยหมาไอ้สัตว์ หมาจะกัดกู
Don't die, don't die, don't die. Just hold, just hold. I go A.
มามามามึงมึงถอยก่อนไอ้ตัวน้ำมึงถอยมึงถอย
ได้ได้ได้ครับโค้ชได้ครับ
บุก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 
โบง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 ทหารทหารทุกรายโบงโบงโบง
เป็นไง
โบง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 ว่ะ
เนี่ยเป็นไง โอ้โอ้ยโอ้ยก็เล่นอะไรวะ
Standing. Reloading.
โอ้ยอย่า
เอา
ชัดเจน
Reload.
เอาซ้ายซ้าย
เฮ้ยใครมันเกะกะกูว่ายึดตูดดีซัด
<laughs> เกิน
Last player standing.
ว้าว
On mid.
รีบกันจังโย่พี่น้อง
<laughs>
มึงรีบเหี้ยอะไรกันเลยสัส เฮ้ยกูทิ้งกูอยู่คนเดียวไอ้เหี้ยรีบกันจัง เฟกบีถ้าถ้างั้น
ไอเคนมาบีดิ
Omen, take side. Go B. Eh, go A.
ไม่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 ถ้าถ้างั้นถ้างั้นอ่าไอเชนไอเชนมึงมึงตั้งไอ้นี่ไว้ตั้งไอ้เส้นกับดัก
โอ้ยเหี้ยโอดิน สามคน
You take B, you go A.
ไปถล่มแม่งเลย
Still in sight.
พวกกูโอดินสามคนนั้นน่ากลัวอะไรขนาดนั้น
ถ้าเขาเรียกว่าเฟกจริงเหรอวะ โอเมน
ตาแนตาแนแต่แต่
กูพยายามยิง ไอเชนไอเชน
ไปเอไปเอไปเอเลยไปเอเลย ไปเอเลยไปเอเลยสไปตั้งเอแล้ว
เฮ้ยโดนลบ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวหยุดดาดา
ระวังวิธีกรพากระหล่ำปีบินชนมึงแล้วนั่นน่ะ เลน่าเอเลน่าเอมึงก็โดนกระหล่ำปีชนเหมือนกันนั่นน่ะ
วิ่ง กลับวิ่ง
สวย
Your left, your left. Your left, at your left.
ไม่ไม่ต้อง
Careful, left.
หนีเลยไอ้เคน
One enemy remaining.
Huh? One more.
หนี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 
Stop spraying. One more in front of One, more, one more in front of
save save save
ชิบหายแล้วกูกูไม่มีสโมกไอ้เคนระวังตรงนั้นมีมีมีโอเมนนะโอเมกัน มึงรู้อ่ะมันคืออะไรยิงดิยิงยิง ไปเลย
Oh,
เอ้ยเอ้ย
ว้าว มันกว่านี้ว่ามี อีกแล้วอีสานบ้านเฮา
Low, low, low. Low, raise low.
อ้าว
อย่าอย่าไปตายกันเยอะนะอย่า
Don't be.
มาดิ
ไปตายกันเยอะนะ
เร็ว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 เลนเลนเลนโลแล้วเลนโลแล้วเอาให้ได้ถ้าเอาไม่ได้กูจะเอาดาบพวกมึง
Yes. Nice.
เย้ต้นหนาวเอ้ยขอมังกรอยากได้มังกรแลกกันนะนะนะเก็บไว้ หน่อย
I'm the last thing they'll see before they die.
อี เฮ้ยกูอยากเลี้ยงมังกร
ทำไมกำแพงกูมันลึกแค่นั้นเองวะ
ทำไมกำแพงนิดเดียว
แอบตรงนี้แอบตรงนี้ ก็มันปิดไง
โอ้ยคันตา
ถามอะไรแปลกๆใช้สมอง ถวายดวงใจเพื่อเฝ้าสไปร์กูบอกเลย
One enemy remaining.
ข้างบนอ่ะข้างบนละไม่ก็ไม่ก็ไอเคนอ่ะ
มันไม่รู้หรอก
หนีเหอะหนีเหอะ
ว่ามันก็หนีเหมือนกัน
เฮ้ยเนี่ยทำไมมึงไม่ไปยิงวะเคนเออแค่นั้นก็จบแล้วมึงอะไรของมึงเนี่ยเดี๋ยวกูจับดูดปูนแถวๆอเมริกา
<laughs> มา match point ละ
เนี่ยเรามันจะเก่งอะไรกันปานนั้นวะพวกเราแม่งโคตรตึง
น่าจะพลิกกลับมาชนะได้แล้วเนี่ยก็เกินใช่ทีมเราไปทั่วโอเมนแบกจัดแล้วก็มีกูกับไอ้เคนด้วย
เออส่วนกูก็ไปแจกให้เขารวย
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นเป็นตัวแทงที่ดี
แทงพ่อมึงอ่ะได้เดี๋ยวกูจะเล่นแบบหัวร้อนละ
ไปตั้ง A ไปตั้ง A ไปตั้ง A
หนีไป
เปลี่ยนแผน ไม่นะ
หนีไป
ออกมาเร็วอย่า
เอ้า
ไม่ หนีไป ฉันจะป้องกันเอาไว้เอง
วิ่งอยู่
หนีไป มึงดูซ้ายกูดูขวา
ไม่นะโอมิน โอมิน โอมินนาย
Still in sight.
บุกเลยเย้
ตุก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 โอ้ sir I love big weapon I love big weapon thank for the protein sir อันนี้มา
อาดิกาบุเล่อา ดิกาบุเล่
bullet อันนี้มา bullet ตุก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 มึงกล้าทำ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยพม่างงเลยเมื่อกี้พม่างงอย่าออกไปพี่อย่าออกไป
มันจะอันเนี้ยเอ๊ะ
Last player standing.
What the fuck bro
เอ๊ะ เฮ้ยเราเอ้ยเอ้ยเอ้ยได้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 โอ้โหกระโดดกระโดด
So you the homie
ยิงยิง
ยังไม่โอนไลน์ มา
One enemy remaining.
เฮ้ย
เฮ้ย
รู้ได้ไงวะ ไอ้เหี้ยหูฟังมึงใช้หูฟังอะไรเนี่ยหูฟังกูยังไม่ได้ยินเสียงเลย
ไอ้เหี้ย โคตร ไอ้เหี้ยโคตรโคตรดีอ่ะ
ไอ้เหี้ยก็เกิน
มึง โค้ชผมอยากเห็นฉากสวยๆ อย่าอย่ากัดโค้ชกู เร็วเร็วโยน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 เย่หลังหลังโค้ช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 ผมขอร้องโค้ชโค้ชผมรักโค้ชที่สุดยิง
เร็ว
ควาย เอ้ยชนะชนะ ตุ้ม ไอ
ว้ายว้ายโอ้
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยรอดเฉย